สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูดวงในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เมื่อกี้นี้นะคะเด็กๆได้ฟังเพลงจับปูดำกันไปแล้ว ครั้งนี้เราจะมาร้องไปพร้อมๆกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปล ชะโอละเหนอนเปลหลับไป ชะโอละเหนอนเปลหลับไป เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะทีนี้ต่อไปให้เด็กๆนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลย วันนี้ครูดวงจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดสองหน้าด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องฟังคุณครูอ่านบทความเรื่องดูปูนาก่อนเพื่อที่จะไปตอบแบบสอบถามทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในนามีงู มีปูมีกา กาดำมานา มาหางูปู กามาหางู ชวนไปดูปู ปูอยู่ในรู ปูอยู่ในนา ตาชูมานา ตาชูมองหา ปูตกคันนา มาหากางู งูอยู่ดูปู ตาชูจับปู งูบอกตาชู รูปูในนา อ่ะ มาดูคำศัพท์น่ารู้กันค่ะ คำแรกนะคะ งู งออูงู คำที่สอง ปู ปออูปู คำที่สาม กา กออากา คำที่สี่ รออูรู ปออูปู รู ปู คำที่ห้า คออะนอคัน นออานา คันนา ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด และหน้า สิบสอง นะคะ เริ่มจากหน้า สิบเอ็ด กันก่อน ดูคำสั่งข้อที่หนึ่งค่ะ เลือกระบายสีปูที่เป็นคำตอบ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ในนามีจุดจุดจุด ตัวเลือกก็คือ ปูนา ไก่แจ้ ม้า เด็กๆเลือกข้อไหนกันคะ ในนามีอะไรเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มีปูนานั่นเอง ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามลงในเจ้าปูที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ อันนี้คุณครูทำไว้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จุดจุดจุดตกคันนา อะไรตกคันนาคะเด็กๆ ปูหรือว่างูกันคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ปูตกคันนานั่นเอง ต่อไปข้อที่สามค่ะ จุดจุดจุดบอกให้กา ไปหาปูนา ตัวเลือกก็คือลากับงูนะคะ เด็กๆเลือกข้อไหนกันเอ่ย ลาคงไม่ใช่เพราะว่าเราเรียนจบไปแล้วจากบทที่หนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นงูกันนะใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ งูบอกให้กาไปหาปูนานั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ตาชูช่วยปู ตาชูมีจุดจุดจุด ถ้าพูดถึงในเรื่องความมีน้ำใจ การช่วยเหลือสัตว์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตาชูมีเมตตาค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ปูนามีจุดจุดจุดขา มีสี่ขาหรือว่ามีแปดขากันคะเด็กๆ ลองนับดูซิ ถูกต้องแล้วค่ะ ปูนามีแปดขานั่นเอง ต่อไปหน้าสิบสองค่ะ คำสั่งข้อที่สอง โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ ข้อหนึ่ง อะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย รูปูนา ภาพที่สองค่ะ ปูนา ภาพที่สามอะไรคะ ตัวสีดำ กา ภาพที่สี่ก็คือ งู และภาพที่ห้าก็คือ ตาชูนั่นเอง ต่อไปให้เด็กๆเตรียมหนังสืออ่านเพิ่มเติมมานะมานีขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ครูดวงจะพาเด็กๆอ่านแบบสะกดคำแค่หน้าเดียวพอนะคะ นั่นก็คือหน้าที่เจ็ดค่ะ วันนี้เราเข้าสู่บทที่สี่กันแล้วสำหรับเล่มนี้นะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะพาสะกดไปทีละคำ เด็กๆที่อ่านเก่งแล้วก็สามารถอ่านเป็นคำได้เลยนะลูก ส่วนคุณครูอยากจะพาเด็กๆอ่านแบบสะกดคำ เพราะเพื่อนๆบางคนยังอ่านไม่คล่องนะคะ อ่าเริ่มกันเลย สออีสี ทอเอาเทา สีเทา ชออูชู จอไอใจ พออาพา สออีสี ทอเอาเทา ปอไอไป หออาหา มออามา นออีนี ชูใจ พาสีเทา ไปหามานี สออีสี ทอเอาเทา ปอไอไป หออาหา ตอโอโต สีเทา ไปหาโต ตอโอโต ดออีดี จอไอใจ สออีสี ทอเอาเทา กอไม้เตคูก็ ดออีดี จอไอใจ โตดีใจ สีเทาก็ดีใจ สออีสี ทอเอาเทา ปอไอไป หออาหา ตอโอโต วอไอไว วอไอไว สีเทาไปหาโตไวไว มออามา นออีนี ดออีดี จอไอใจ มานีดีใจ ชออูชู จอไอใจ กอไม้เตคูก็ ดออีดี จอไอใจ ชูใจก็ดีใจ มออามา นออีนี มออามา หออาหา ชออูชู จอไอใจ วอไอไว วอไอไว มานีมาหาชูใจ ไวไว เด็กๆจ๋ากลับมาที่ตัวนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ครูดวงพาอ่านว่ากอไม้เตคูก็เพื่อที่จะให้เด็กๆจำตัวไม้เตคูตัวนี้ให้ได้นั่นเอง ที่จริงแล้วจะมี คำอ่านอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ อ่าต่อไปค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆนะคะ มีความพยายามที่จะฝึกอ่าน ฝึกเขียนภาษาไทยในทุกๆวันนะคะ เนื่องจากภาษาไทยเนี่ยเป็นหลักสำคัญเลย เวลาเราจะทำวิชาใดๆก็ตาม โจทย์เขาก็จะเป็นภาษาไทยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสู้ๆนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนทุกวันและเด็กๆจะอ่านภาษาไทยได้เก่งค่ะ วันนี้ครูดวงลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ